เพื่อนำพา ความสุข นำพา ความเจริญ มาสู่ เมืองโคราชของเรานะครับตอนนี้ เรียนเชิญทุกท่านนะครับแห่ตามมาเลยนะครับ ใครที่อยากจะร่วมขบวน ตอนนี้ แห่ตามมาเลยนะครับ ใครที่อยากจะร่วมขบวน จับผ้าเลยนะครับ จับผ้าแล้วเดินตามมาเลย ใครที่อยากจะอยู่ร่มเย็นเป็นสุขธุรกิจหน้าที่การงานเจริญเจริญ ให้จับผ้าแล้วแห่ตามมาเลยนะครับ เรียนเชิญนะครับท่านใดที่จะส่งน้ำองค์พระคันธารราษฎร์ เรียนเชิญเลย นะครับซึ่งในขณะนี้ เราจะแห่พระรอดซุ้มประตูชุมพล ประตูที่เป็นประตูประจำเมือง ประตูที่เป็นประตูที่ความ
ค่ะเดี๋ยวอีกสักครู่เราจะเข้าสู่ในช่วงของพิธีการนะคะแต่ตอนนี้หลายๆท่านบอกว่าอยากจะสรงน้ำพระแต่
เที่ยวเมืองไทยสว่างอกสว่างใจ แอวตังใดยังหัวใจรื่นรม ประเพณีงามและความเป็นอยู่เขาเหมาะสม ผู้คนจึงชมว่าหมู่เฮางามน้ำใจ เที่ยวไทยบ้านเรา ช่วยอุดหนุนคนไทยมาช่วยไทยไปท่องเที่ยวกัน ไทยท่องเที่ยวไทยช่วยกันไว้คนไทยด้วยกัน ช่วยให้วงกลับมาบ้านเรา
พระคันธราชนะคะคือความหมายของความอุดมสมบูรณ์
ช่วยไทยอุดหนุนคนไทยเศรษฐกิจไทยเราต้องช่วยกัน
ความหมายของความมั่งมีสีสุข
เศรษฐกิจไทย
เดี๋ยวอีกสักครู่ อ่ะ อ่านะคะทุกท่านนะคะตรงนี้เราจะจับผ้าตาดเหลืองนะคะผ้าตาดเหลืองทองเนี่ยความหมายของผ้าตาดเหลืองทองนี่คือผ้าที่มีความเป็นสิริมงคลที่สำคัญ ค่ะทุกคนมาจับเลยนะคะมาจับด้านหลังต่อๆกันเลยนะคะต่อๆกันเลยค่ะต่อๆกันเลยนะคะร่วมด้วยช่วยกันค่ะและตอนนี้นะคะตอนนี้นะคะขบวนของเรากำลังจะได้เคลื่อนนะคะได้เคลื่อนแต่ภาพกว้างๆเลยนะคะยินดีนะคะมีรอยยิ้มนะคะมีความสุขนะคะต้องบอกว่าวันนี้นะคะเป็นอีกหนึ่งภาพประวัติศาสตร์ของพวกเราชาวจังหวัดนครราชสีมานะคะท่านกรรมการเหล่ากาชาดนะคะท่านสมาชิกเหล่ากาชาดของเรานะคะบอกว่าวันนี้นะคะเห็นรอยยิ้มเห็นความสุขและตรงนี้นะคะคือ
นะครับกำลังแห่มาแล้ว แบ่งรางวัลเลยนะครับ เอาเสือลำเลยนะครับตอนนี้ภาพหายแล้วนะครับ ตอนนี้ภาพหายตามไปแล้วนะครับ รถค่อยๆขยับนะครับ นางสงกรานต์นั้นเป็นลูกสาวของท่านท้าวกบิลพรหมตอนนี้กำลังแห่ออกมาแล้วนะครับ โอ้โหตอนนี้นะครับภาพการจับผ้านะครับ สวยงามและสุดยอดมากเลยนะครับว่าพ้นประตูชุมพล ใครที่มีน้ำเตรียมน้ำสงเลยนะครับ ท่านใดที่มีน้ำเตรียมน้ำสงน้ำพระเลยนะครับ ขณะนี้เป็นจังหวัดของประชาชน นะครับจับภาพมาเรื่อยๆเลยนะครับ ขอให้สุดเลยนะครับขณะนี้ ขบวนแห่